สวัสดีค่ะ ชื่อสีดาตุเสนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ครับวันนี้คุณฟ้ามาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
วันนี้เรียนหลักสูตรคิ้วสามมิติค่ะ
หลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
มีครูตุ๊กกับครูหญิงค่ะ มีสองท่าน
ครูตุ๊ก อ๋อสองท่านนี้สอนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สอนเข้าใจดีมากเลยวันนี้วันที่สองแล้วมาเรียน แล้วก็อาจารย์ก็สอน ดีค่ะ เข้าใจอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็จะคอยจี้เป็นจุดเป็นจุดไปแนะนำดีมากค่ะ
แนะนำใช่ไหมฮะ ครับแล้วเอ่อคุณฟ้าทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
ฟ้าค้นหาจาก Google ค่ะ เจอที่นี่เป็นสถาบันแรกแล้วก็มาสมัครที่นี่เลยค่ะ
อ๋อพอเจอแล้วก็มาสมัครเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอได้มาเรียนกับสถาบันของเราแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ประทับใจค่ะ ตอนมาสมัครก็ครูโอก็ต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็แนะนำคอร์สอื่นๆอย่างดีมากเลยค่ะ
ผมสอบถามนิดนึงนะฮะว่าตอนที่เข้ามาสมัครนี่คือเขาแนะนำเป็นห้องๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็พาไปแนะนำอันนี้ห้องสัก อันนี้ห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเอ่อตอนที่เรามาคือเราไม่ไม่ไม่มีความรู้ทางนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีความรู้ทางนี้เลยค่ะ
แล้วเขาแนะนำเข้าใจง่ายไหมครับผมถามหน่อย
เข้าใจง่ายมากค่ะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณฟ้าฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเรียนนะคะควรเชิญมาที่นี่เลยค่ะ คุณครูก็สอนดี แนะนำเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นกันเองค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณฟ้ามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ